พาไปที่จังหวัดชลบุรีนะคะวัดหนองงูเหลือมคุณผู้ชมไปกราบไหว้ไปขอพรกับแม่ตะเคียนกันค่ะ ไปที่วัดหนองงูเหลือมหมู่7นะคะตำบลท่าบุญมีอำเภอพนัสนิคมที่นี่เนี่ยโอ้โหมีประชาชนแล้วก็ชาวบ้านจากทั่วสารทิศเลยนะทั้งชายทั้งหญิงนะคะก็เดินทางมาทำบุญที่วัดกันนี่แหละค่ะ
ครับ
หลังจากทราบมาว่าหลวงปู่เดือนชัยเกจิดังทางภาคอีสานน่ะเดินทางมาปลุกเสกไอ้ไข่ภายในวัด
อืม
นางสาวบุญสืบนาคเสน่ห์อายุ33ปีเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเนี่ยก็เคยมาแล้วมาขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ถูกรางวัลไปด้วย
อา
ครั้งนี้ก็เลยขอกลับมาอีกครั้งแล้วกันไม่ได้มาธรรมดาครั้งนี้พาแม่มาด้วยพกแม่มาด้วยเหรอ
โอ้ อา อา
พกแม่มาด้วยเหรอเนี่ย
เออ
จ้า
แล้วการกลับมาครั้งนี้กับแม่ก็หวังว่าจะได้โชคได้ลาภกลับไปอีกครั้งนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านอีกหนึ่งคนค่ะที่นำประทัด 1,000 นัดมาจุดแก้บนไอ้ไข่
นี่
หลังจากที่เขาเนี่ยก็เคยไปขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ในงวดที่ผ่านๆมาเนาะ
อืม
แล้วก็ถูกรางวัลเป็นรางวัลเลขหน้า3ตัวด้วย
อืม
งวดนี้ก็เลยเดินทางมาทำบุญแล้วก็มาแก้บนไปพร้อมๆกันเลยจ้าจริงๆหลายๆวัดเนี่ยเขามีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะหลังจากที่หลวงปู่เดือนชัยมาปลุกเสกไอ้ไข่วัดนี้ก็เลยคนแบบไปกันค่อนข้างเยอะ
อืม ช่วงนี้ไอ้ไข่ดังมากเลยเนาะ
ดังจริงนะ
ตลอดเลยฮอตฮิตไม่ใช่แค่ภาคใต้นะทุกที่แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืม ใช่